มีหลายคนฝันไว้ว่าจะทำสวนตอนเกษียณ แต่ผมไม่รอครับ เพราะนี่คือเกษตรก่อนเกษียณ เริ่มก่อนใช้ชีวิตก่อน เพราะการทำเกษตรมันไม่ใช่แค่เรื่องของต้นไม้ครับ แต่มันคือเรื่องของการใช้ชีวิต ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่ได้มีพื้นฐานเกษตรเลย แต่มีความฝันเล็กๆ ว่าวันหนึ่งอยากมีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ จนวันหนึ่งครับผมคิดขึ้นมาทำไมต้องรอให้เกษียณก่อนล่ะ ถึงจะเริ่มทำสิ่งที่เรารัก ถ้าเราได้ทำตอนนี้เราก็ได้เก็บประสบการณ์ได้เรียนรู้ และได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้เลยตั้งแต่วันนี้ หลายคนมักคิดว่าการทำเกษตรเนี่ยต้องมีที่ดินเยอะๆ ต้องมีเงิน ต้องมีเวลาเยอะ แต่จริงๆแล้วครับ เกษตรก่อนเกษียณเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลาออกจากงานมาทำนะครับ มันหมายถึงการเริ่มใช้ชีวิตในแบบเรียบง่าย ฝึกเข้าใจธรรมชาติ ฝึกให้ใจเย็น ฝึกวางระบบชีวิตตัวเองผ่านการดูแลต้นไม้ ผมมีเหตุผลอยู่ 5 ข้อที่อยากชวนทุกคนมาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ครับ ข้อที่ 1 เพราะเวลาเป็นของมีค่า ยิ่งเริ่มเร็ว เรายิ่งได้ลองผิดลองถูกก่อนที่ร่างกายจะหมดแรง ข้อ 2 การทำสวนคือการฟื้นฟูใจ ทุกครั้งที่ได้แตะดินมันเหมือนเราได้ปล่อยความเครียดออกไปครับ ข้อ 3 มันคือการฝึกวางแผนชีวิตครับ เราจะได้รู้ว่าการดูแลต้นไม้ก็เหมือนดูแลอนาคตตัวเอง ข้อ 4 มันสร้างรายได้เสริมได้จริงครับ จากผักจากผลไม้ไปจนถึงการรีวิวหรือขายของเล็กๆ ข้อ 5 มันคือความสุขจากความสำเร็จเล็กๆ ไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับเราได้กินของที่เราปลูกเองครับ ตอนผมเริ่มทำเบื้องหลังมันไม่ได้ง่ายเลยครับ ผมล้มเหลวเยอะมาก ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ดินไม่ดีน้ำไม่พอ แต่ทุกครั้งที่ล้มผมได้เรียนรู้ครับ ผมไม่ได้อยากเป็นเกษตรกรใหญ่โต ผมแค่อยากมีชีวิตเรียบง่าย อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูก อยู่กับธรรมชาติ และมันก็ทำให้ผมรู้ครับ ว่าการทำเกษตรไม่ได้ต้องการแค่ความรู้ แต่มันต้องการใจด้วยครับ พอผมเริ่มทำสวน มันไม่ใช่แค่เรื่องของผักหรือดินครับ แต่มันกลายเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยครับ ลูกได้เล่นกับธรรมชาติ ภรรยาได้พักจากงาน บ้านเรามีเวลาคุยกันมากขึ้น สวนเล็กๆ กลายเป็นที่พักใจของทุกคน การทำเกษตรก่อนเกษียณ มันไม่ใช่แค่การปลูกผัก แต่มันคือการปลูกชีวิตใหม่ให้กับตัวเราเองครับ มันคือการฝึกให้เราช้าลง เข้าใจตัวเองและเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ รอบตัว ผมอยากชวนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของชีวิต ลองเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนครับ พอเราเริ่มลงมือทำจริงๆ เราจะรู้เลยครับว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์เลย แต่มันอยู่ในช่วงเวลาเล็กๆ ที่เราได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นเสียงจอบกระทบดิน กลิ่นหญ้าที่เพิ่งตัด หรือเสียงหัวเราะของคนในบ้าน มันคือชีวิตที่ผมตามหามานานเลยครับ หลายคนถามผมว่าเริ่มทำไปทำไมทั้งที่ยังไม่เกษียณ ผมตอบไปคำเดียวเลยครับว่า เพราะผมอยากรู้ถ้าวันหนึ่งผมแก่ลงแล้ว แล้วผมมองย้อนกลับมา ผมอยากเห็นตัวเองในวันนี้ครับ ที่กล้าทำสิ่งที่เรารัก ไม่ใช่แค่ฝันถึงมัน เราไม่รู้หรอกครับ ว่าเราจะมีเวลาอีกเท่าไหร่ แต่เรารู้แน่ ว่าถ้าวันนี้เราเริ่ม เราจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นในทุกๆวัน มันอาจไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องใหญ่ แค่เรามีสิ่งที่ได้ทำด้วยใจ แค่นั้นก็พอแล้วครับ ตอนแรกผมคิดว่าสวนในฝัน คือสวนที่สวยงามเป็นระเบียบ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าสวนในฝันมันคือสวนที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่จะอยู่กับมัน ถึงจะรกบ้าง เหนื่อยบ้าง ไม่สมบูรณ์บ้าง แต่มันคือที่ที่เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ผมอยากชวนทุกคนลองเริ่มจากตรงที่ตัวเองอยู่ ไม่ต้องรอดิน ไม่ต้องรอพร้อม เพราะสวนที่แท้จริง มันเริ่มจากใจที่อยากลงมือ เท่านั้นเองครับ นี่แหละครับเกษตรก่อนเกษียณ ชีวิตที่ได้เริ่มก่อนรอ นี่คือ EP 1 ของโปรเจกต์ทำเกษตรก่อนเกษียณ ผมจะชวนทุกคนค่อยๆ สร้างสวนไปด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่เราได้ใช้ชีวิตแบบที่ฝันไว้ ใน EP 2 ผมจะพาไปดูว่าถ้าอยากเริ่มทำสวนจริง ๆ เราต้องเตรียมอะไรบ้าง กดติดตามไว้แล้วมาลุยไปด้วยกันครับ ผมเชื่อว่าแค่เรารักสิ่งที่ทำสวนเล็กๆก็กลายเป็นสวนในฝันได้ ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ